สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ ในช่องเพชรชา Channel ค่ะ วันนี้นะคะก้อยก็จะมา วันนี้ก็ไม่ได้ทำงาน ก้อยก็เลยจะมาเล่าเรื่อง เอ่อ คูเปอร์ วันนี้นะคะ ก้อยก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์หลังจากที่ก้อยมาอยู่ที่นี่นะคะ ว่ามีอะไรที่แตกต่างระหว่างที่เมืองไทยกับที่อเมริกาบ้างนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ของก้อยก็คือเป็นเรื่อง ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่นี่คือ ไม่มีความเป็นส่วนตัวเลย คือแบบ ประตูกับกลอนอย่างเงี้ย มันก็ยังมีช่องว่างที่คนข้างนอกสามารถแบบมองเข้ามาข้างในได้อะค่ะ ก็จำได้ว่าตอนที่ก้อยมาถึงที่เนี่ย ครั้งแรกก้อยไปเข้าห้องน้ำที่สนามบินใช่ไหมคะ จำได้ว่านั่งลงไปใน ที่ชักโครกอะค่ะ แล้วก็มองไปเห็นคนข้างนอกเลยอะเห็นขา ขาเห็นแน่นอนเพราะประตูตั้งแต่พื้นถึงประตูมันเป็นช่องว่างแบบนี้เลยค่ะ ทุกๆที่เลย แต่ว่าระหว่างกลอนประตูกับประตูอะระหว่างกลอนของประตูกับฝาผนังอะค่ะ มันยังมีช่องว่างขนาดเนี้ยที่เราสามารถมองเห็นคนข้างนอกอะก็แบบหูมันแบบ เราทำอะไรเขาก็คงเห็นหมดเลยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ แม้กระทั่งตอนนี้นะคะ เวลาที่ก้อยไปเข้าห้องน้ำสาธารณะเนี่ย ก้อยก็จะเลือกที่จะเข้าห้องน้ำข้างในสุดอะค่ะ มันจะเป็นแบบห้องน้ำสำหรับคนพิการที่เขาใช้วีลแชร์ค่ะ มันก็จะเป็นห้องน้ำที่กว้างที่สุด แล้วก็เป็นห้องน้ำข้างในสุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็จะเลือกใช้ห้องนั้นถ้าเกิดไม่มีคนใช้นะคะ แล้วก็ เวลาที่แบบเราจะทำธุระส่วนตัวใช่ไหม บางครั้งมันก็จะเกิดเสียงใช่ไหมคะ ก็ก็ชอบที่จะแบบกดชักโครกอะให้มันแบบ มีเสียงกลบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ให้รู้สึกแบบเออไม่มีใครได้ยิน มีความเป็นส่วนตัวนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ก็รู้สึกว่าระหว่างห้องน้ำไทยกับห้องน้ำที่เนี่ยต่างกัน แต่เขาก็บอกว่าที่เขาทำห้องน้ำแบบเนี้ยมันก็เพื่อแบบความปลอดภัยของคนที่ใช้บริการ ถ้าเกิดแบบ มีอะไรเกิดขึ้น คนเป็นลมหรืออะไรแบบเนี้ย คนข้างนอกก็สามารถเข้ามาช่วยได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่โอเคเขานึกถึงความปลอดภัย แต่ว่าบางครั้งเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะ ทุกคนว่ายังไงอะ แล้วก็เรื่องต่อมาก็คือคนที่นี่ก็ ไม่ชอบไม่ถอดรองเท้าอยู่ในบ้าน ตอนก้อยมาแรกๆเวลาก้อยไปบ้านคนอื่นนะก้อยก็จะถอดรองเท้าใช่ไหม เขาก็บอกไม่เป็นไรใส่เข้ามาเลยใส่เข้ามาเลยแต่เราก็ไม่ชินอ่ะเราก็จะแบบถอดตลอดอ่ะ แล้วก็แบบบางครั้งอย่างแฟนของก้อยใช่ไหมคะ อืมเขาก็บอกแต่ก่อนนะเขาว่าใส่รองเท้าขึ้นห้องนอนเลยขึ้นเข้าห้องนอนเลยก็ว่าโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอแล้วคิดดูนะคะแบบว่า อืมพื้นของคนที่เนี่ย Cooper Can you go play? Okay. พื้นพื้นบ้านของคนที่เนี่ยค่ะส่วนมากอะ ถ้าเป็นเมืองหนาวนะเขาจะชอบปูเป็นพื้น carpet พื้นแบบพื้นพรมอะค่ะเพื่อให้มันแบบความอบอุ่นกับบ้านแล้วให้ความอบอุ่นแล้วก็แบบมันนุ่มเท้าอย่างเงี้ยแล้วคิดดูดิรองเท้าที่แบบว่าใส่ออกมาจากข้างนอกที่แบบไม่รู้ไปเหยียบอะไรมาบ้างเหยียบแล้วถ้าแบบช่วงหิมะก็เหยียบน้ำแข็งเหยียบอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เหยียบเข้ามาถึงในบ้านเลยบ้านพื้นที่เราแบบทำความสะอาดแล้วอย่างเงี้ยก้อยก็แบบโอ้ มันคงจะสกปรกน่าดูเลยนะ ตอนนี้ก็คือทราวิสเขาก็ปรับปรุงขึ้นนะคะเขาก็ เวลาที่ก้อยบอกเขาก็จะโอเคถอดรองเท้าแต่ว่าถ้าเกิดไม่บอกเนี่ยก็จะแบบลืมตลอด แต่ก็ต้องคอยเตือนเตือนนะคะเพราะว่าเขาอยู่บ้านคนเอเชียเนาะ และต่อมานะคะเรื่องที่สามก็คือ เรื่องที่สามอ๋อเรื่องที่สามก็คือที่ก้อยรู้สึกว่าแบบมันแปลกก็คือก้อยรู้สึกว่า ของทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เนี่ยค่ะมันใหญ่ใหญ่กว่าบ้านเรา ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นคิดแบบก้อยไหมแต่สำหรับก้อยอ่ะมันใหญ่กว่าเช่นแบบรถอย่างเงี้ยรถกระบะมันก็ใหญ่กว่ารถกระบะบ้านเราทั้งทั้งความกว้างทั้งความสูงนะคะแบบใหญ่กว่าอีกอีก อีกอีกขั้นหนึ่งเลยอะค่ะรถขนาดบ้านเราก็มีแล้วก็มีรถที่ใหญ่กว่านั้นไม่ใช่รถแบบออฟโรดนะคะแต่ว่าเป็นรถแบบรถกระบะเนี่ยแต่ว่าเป็นรถที่ใหญ่ก็ก็โอ้ แม้กระทั่งแบบผัก ผักผลไม้หลายๆอย่างอ่ะมันก็ใหญ่กว่าบ้านเราเช่นแบบต้นหอมผักชีอ่ะใหญ่กว่าบ้านเรามากเลยนะคะแต่ว่า แต่ว่าก็รู้สึกว่ากลิ่นมันอ่ะมันไม่หอมเท่าแบบต้นหอมผักชีบ้านเราอ่ะหรือว่าแบบใบโหระพาใบ ขึ้นช่ายอะไรแบบเนี้ยค่ะมีใหญ่มากเลยแต่ว่ามันกลิ่นมันไม่สู้บ้านเราค่ะ แล้วก็เรื่องต่อมาของคนที่นี่ก็คือคนที่นี่ เขาจะไม่แบบ ไม่สนใจว่าเราจะ เรียกเขาขึ้น ว่าแบบฐานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่แบบเรียกชื่อก็ได้อะไรแบบเนี้ยแบบเรียก ยังไงอะคนที่อายุเยอะกว่าหรือน้อยกว่าไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีลุงไม่มีป้าเขาก็จะเรียกเป็นชื่อเลยแต่แบบบางครั้งก็ก็จะแบบก็ก็ไม่ชินอะก็ก็จะเรียกนำหน้าเช่นแบบถ้าเป็นพี่เราก็จะเรียก sis เรียก sister เรียกเรียก brother หรือว่าเรียก uncle เรียกอ่า auntie อะไรแบบเนี้ยก็ก็จะไม่ชินที่จะต้องไปเรียกเขาแบบ แบบชื่ออะเพราะก้อยก็รู้ว่าเขาอายุเยอะกว่าใช่ไหมคะเพราะว่าเราก็ตามประเพณีของเราเนาะ แล้วก็เรื่องอะไรอีกที่ก็รู้สึกว่ามันแตกต่าง เรื่องแตกต่างของที่นี่ก็บ้านของที่นี่นะคะ ส่วนมากบ้านของเมืองที่เป็นเมืองหนาวนะ เขาก็จะเป็นแบบบ้านทำแบบเป็นไม้อะค่ะ ทำเหมือนแบบบางครั้งอะเหมือน เหมือนมันไม่แข็งแรงเลยอะมันเป็นแค่แบบเป็นไม้ ถ้าเป็นบ้านเราก็คือจะเป็นปูนใช่ไหมคะแต่ว่าบ้านที่เนี่ยส่วนมากเลยอะคือจะเป็นไม้แล้วก็จะแบบเขาก็จะอัดฝา แล้วเขาข้างในเขาก็จะตกแต่งเป็นแบบใส่ หรือว่าเป็นไม้หรือว่าเป็นอิฐค่ะเขาจะไม่ใช้ปูนเลยบ้านส่วนมากที่ก้อยเห็น ที่แถวแถวที่ก้อยอยู่นะคะถ้าเป็นอิฐอิฐอิฐหรือไม่ก็เป็นเป็นไม้ค่ะแต่ไม่เคยเห็นบ้านที่เป็นปูนเลยก็ก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่แบบแตกต่างจากบ้านเราเนาะเขาอาจจะมีไม้เยอะหรือเปล่าอันนี้ก็ก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะก็ก็นึกไม่ออกแล้วอ่ะก็แค่แค่อยากจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังเฉยๆก็ไม่มีอะไร อืม ถ้าก็นึกอะไรออกก็ก็จะมาบอกให้ฟังใหม่เนาะ ว่ามันมีเรื่องอะไรที่มันแปลกๆอืม สำหรับก้อยนะคะ แล้วก็อะไรอีกโอ้อีกเรื่องนึงก็คือแบบเขาใช้เท้าแบบบางครั้งเขาใช้แบบเท้าชี้อะแบบอยู่ตรงนู้นอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ก็ก็ไม่ไม่ชินนะคะก็ก็ยังแบบไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยบางครั้งแบบ เราถามแบบ แฟนเราใช่ไหมว่าเอออะไรตรงไหนบางครั้งเขาก็แบบเหมือนเอาเท้ามาแบบมาชี้อย่างเงี้ยเท้าชี้หรือแบบเขาไม่คิดว่าแบบว่าเท้าหรือหัวเป็นสิ่งที่ หัวเป็นสิ่งสูงเท้าเป็นสิ่งต่ำอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะคิดว่ามันเป็นแค่อวัยวะของร่างกายอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะไม่ได้มาถือว่าเธออย่ามาเอาเท้ามาเอ่อมาเขี่ยชนะอย่าอะไรแบบเนี้ยแต่สำหรับเราเราก็ไม่ชอบใช่ไหมก็ก็จะบอกแฟนว่าแบบ ฉันไม่ชอบนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอะไรที่แตกต่างจากบ้านเราแตกต่างจากบ้านเราก็คือ อืม ถ้าเกิดแบบ เป็นหน้าหนาวอ่ะไม่ไม่เกี่ยวกับหน้าหนาว คนที่นี่เขาก็จะแบบว่าดูดูแบบว่าอากาศอะตลอดเลยนะคะ ทุกทุกคนเลยอ่ะเหมือนเช็คสภาพอากาศแบบ ถ้ายิ่งถ้าเป็นหน้าหนาวอ่ะเช็คตลอดเลย เพราะว่าอากาศหน้าหนาวของที่เนี่ยค่ะ มันจะมีแบบพายุหิมะ พายุเข้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาจะต้องเช็ค คนที่นี่ส่วนมากก็คือเป็นเรื่องปกติที่เขาจะเช็คว่า โอ้ วันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ วันนี้จะมีฝน พรุ่งนี้จะมีฝน จะมีหิมะ เราจะต้องเตรียมตัวแบบถ้าเราจะไปข้างนอกเนี่ย เราก็จะต้องเตรียมแบบผ้าห่ม เตรียมของกิน เตรียมไฟฉาย เตรียมน้ำ เพื่อที่จะแบบถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นเราก็ยังมีแบบเป็นเสบียงสำรองหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะว่าตอนที่เราก็อยู่เมืองไทยก็ไม่เคยเห็นใครแบบมาเช็คว่าโอเควันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าที่นี่เขาแบบเขาเช็คกันตลอดเลยนะคะ เช็คกันแบบ ทุกคนอะทุกคนก็จะแบบเออมาดูซิวันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ย แล้วแบบจะมีฝนนะจะมีอะไรแบบเนี้ย ก็จะเป็นเรื่องปกติที่เขาจะคุยกันเรื่องดินฟ้าอากาศอะค่ะ แล้วก็ว่าเออ ก็เป็นเรื่องแปลกนะ เพราะอยู่ที่บ้านเราเราไม่เคยคุยเรื่องดินฟ้าอากาศกับใครใช่ไหมคะ ก็เป็นเรื่องแปลกๆของที่ก็คิดว่ามันก็เออแปลกๆดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้ก็ก็ไม่มีอะไรค่ะ แค่จะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ออมจะมาอัปเดตด้วยว่าออมทราวิสนะคะเขาก็อาการดีขึ้นแล้ว หายไม่สบายแล้ว ขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนนะคะ แล้วก็ อะไรอีกอะ แล้วก็ วันนี้ก็ก็ก็ไม่ได้ไปทำงานค่ะ ก็อยู่ที่บ้าน เพราะว่าพายุเข้า โรงงานเขาก็ปิด โรงงานเขา cancel เราก็เลยได้อยู่บ้านกันก็ดีเหมือนกัน เพราะว่า ก็คิดกันไว้แล้วแหละว่าวันนี้น่าจะไม่ได้ไปทำงาน เพราะว่าดูจากสภาพอากาศแล้วก็ ก็รู้ว่าแบบ เออ น่าจะไม่ได้ไปทำก็เป็นอย่างที่คิด ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้ก็ก็ไปก่อนนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมา ฟังคลิปต่อๆไปนะคะ ว่าก็จะมีเรื่องเล่าอะไรที่แปลกๆ สนุกๆ ให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ก้อยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คูเปอร์บ๊ายบาย ไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะคะ